มาพี่น้องเอ้ยมานี่ พอเตียงมาหาลูกสาวอยู่โรงเรียนรถตนบางเบิดเลย
อ้าวลำไยนี่
ไป
โอ้ย
ไปไปไป
ไปไปโอเคลงไปก่อนเด้อเราจะมาเว้ากัน สบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อป้าลุงเด้อ อ่าผู้ พอเตียงมารับลูกสาวนี่พาลูกสาวไปเที่ยวทั้งไงเด้นี่ มันอยู่ในพุ่นแหละเนาะ เด็ด มาเลยมาแล้ว สะ
ว้า กระโทษกระโทษพอไปเรียกเดี๋ยวหรอกเอ
สบายดีเหรอไปเออโอเค
อ
บ๊ายบายบ๊ายบายสักครู่กัน
นี่นี่นี่รถพอนะไปหมุนขี้ตมไปมันค่าขี้ตม
บ๊ายบายสักครู่กันเหรอ
บ๊ายบายเธอพูดกันสบายดีเธอพูดกัน ไปไป
บอกก็มาสวยแท้ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะพอมาสวยพอสิมีรางวัลให้ได้มานี่ บิวบิว
สบายดีปะลูกปะลูก
สบายดีลูกสบายดีคำแพงเดี๋ยวบังกล้องก่อน
ไปปะลูก ที่ยังไง ที่ยังไง
พ่อก็มาสวยแท้บ่สวยแล้วเจ้าดินยังบ่ลูกเจ้าได้ดินเครื่องเด่นบ่ ฮะ เจ้ามาดินเครื่องเด่นบ่ ดินยังบ่สไลเดอร์นะ เจ้าดินสไลเดอร์บ่ลูก
อะไรลูก อะไรลูก
อยู่ในโรงเรียนนะบ่ได้ดินบ่
ยังไม่หรอก
ได้น่ะบ่ทันได้ใส่ชุดนักเรียนท่านได้เข้านั่นเปิดเทอมก็ใส่เกิบนี่แหละบ่ลูก ถ้าชุดแม่แตงไม่หายเช้านี่คือบ่ใส่ ฮะ อ่าขนมมันจะแซ่บแท้บิว ออกใหม่บ่นี่ อ่านไม่ลูก เนี่ยส่งขึ้นมาอย่างติ้วนะ <laughs> ไว้แล้วมันหายได้ค่ะ
เนี่ยเราได้กินมาลูก ได้กิน
เอาตัวอุ่นท้องลูก ต้องผ่านลานก่อนแต่นะเมื่อ <laughs> วานนี่ปลอดภัยวานนี่ ขึ้นรถเมื่อเลย พอแล้วลูก ไปให้ไปเที่ยวอยู่ได้พอเตียงพาไปเที่ยวปะ ไป
พ่อพ่อพ่อ
ตรงนั้นก็ ตาม
ห้องผู้ชาย
อืมใช่
ห้องผู้หญิง
มีเมื่อไรลูก
ใช่ไหม แต่เอา
สาม
เงินแบบ
สามสิบสาม
น่าเงิน นี่ของเพิ่นได้ลูก
ดื้อ ดื้อ
เออมีเมื่อแล้วบ่ลูกเออมีเมื่อแล้วอาจจะไปเห็นบ่อยู่ในห้องเอออยู่คนละห้องเนาะอยู่คนละห้อง
มีคนมาเอาบ่
มีแล้วยังประตูโทรบอกแล้วจ้ะน้องยังบิวนะบิวน้องยังนะน้องยังหน้าบ่ไม่บ่
บาย
บาย
ไปไปลงไป
ไป
ไปไป
ไปไป ไปขึ้นรถลูกโอ้แดดแดดแดด สบายดีมีวัดกัน
แม่สบายดี
เลย
ปลดกระเป๋าอันนี้ลูกปลดออกกระเป๋า อุ้ย
ฮ่าฮ่า
น้องก็ตื่นวิวหูอะไรเนี่ยน้องก็
ตื่นมาแต่อีกเห็นเลยมา
อืม
จะเอ
อ้าว
เออ
ตื่นมาเลยหัวแล้วนั่น
ตื่นมาหับเอื้อยนะนี่บ่
ที่หอดเอื้อนนะ
คิดฮอดเด้อเอื้อยไป
เอ้มา หนึ่งมุมนี่
กดไม่โดน
เฮ้ย
กล้องนี่น้ำกล้องนี่
โอ้แมงมุมก็ติดฮอดกล้องเออ
กดกดกด
กระเป๋า
แม่ไอ้ส่งยังมามัดมัดเอาอย่างติ้วมัดยัง
มันยังโดดแก้วไหม แก้วออกลูก แก้วออก มันยังไปมันนะ
มัดเอ๊ะ
อู้
ตื่นนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่
ปะสิพัดเบาผม
เราใช่ไหมครับผมมาได้จะเป็นกระเทยแล้ว
ยิ้มแว่น
อยากสวย
เมื่อไปเลยลูก
ฮะ
หมูเมื่อไปเลย
งอไปเลย
อืม
เจ้าไห้บ่เจ้าเจ้าไห้บ่
หนึ่งเขา
บ่ให้ดอกให้ไปซะ
เหลือเก้าคน
โอ้ยเหลือเก้าคนผู้
ก็พอดีแล้วลูกฉันนี่แหละพอดีเลยเห็นจะออกมาดิด
ผู้ดีงามทำนี่เนาะ
อืม
ได้เล่นน้ำมูลายเนาะ
แม่แตงโมใช่แม่หล่อน
อืม จะไม่หล่อน
ชิมีดอนมูจากบ่
ไปไหนไปใช้ลูก
ใช่แม่ละ
ได้ไปใช้
ดีใจว่าพ่อกับแม่มาหับแล้วดอก คักบ่
กินบ่กินบ่
น้องอยากได้น้ำ
ให้น้องเดียดที่ชื่อลูก ให้น้องอันนึง
โอ้ แม่น้องตีฮะ
น้องหยอกที่ชื่อแพงเอ่ยวะ
เออให้น้องจำเด็ดอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวน้อง
ใช่เสือไม่แต่งให้เศร้านี่คือบ่เอาเกือบแม่ก็ให้แล้วบ่
เฮ้ย
บิว
เฮ้ย
บิว
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เขียนเลย เต้หมองไม้คือบอกมาลูกหมองไม้แม่แก้ใส่กล่องไม่ให้นะ
แล้วก็บ่เห็นแหละ
เอา
ในตู้นะ
ตัวนั้นมันเป็นยังลูกตัวนี้มันยันบาด อันนี้ก็ตีบุ
แม่ปอกไว้ให้เรียบร้อยลูกก็บอกเอามาสั่ง
อืมอืมเดี๋ยวก็
เจ้าก็เปิดเบิ่งตู้เย็นเลย
ยังลูกตัวที่ยังยังเอ้ย
มาให้น้องกินให้น้องกินได้เยอะน้องกินนี่
นี่
เอาให้น้องในลูกให้น้องกินนะ
อืมอืมอืม
บ่ได้บอกเลยเดี๋ยวมันสิยอมเลย
มันยุ่งดิเออ
มันแบบเยอะเอ้ย
มันยอมได้อีกหน่อย เอ๊ะ มันเข้าปากเลย
เย็นหน่อยปะ
ว่านี่สิ่งรถจักรบ่บิว
เย็น
คักเท่นี่คักเท่นี่
อ้าว เฮียเขาพูดเลยเอ๊ะ อืม
ที่เราจะไปเที่ยวใช่หรอ
บ่เอาแบบไปทำไม
ฮะ
ว้า
จะไปใช้สบายนี่ จะไปใช้
ถ้าอยากมือใคร
โอ
อ้าว้
มือเพื่อน
ได้
คัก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 
สั่งว่าวแท้
บ่ไปบ่
เยี่ยม
ก็ให้พอพักผ่อนเนาะ
โอ
โอ้
โอ้
้
ย
เจ้า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
กับกับแม่เนาะ
อ่
อืม
กับแม่อ้วนเนาะ
า
โอ้
อ่า
ย อายบ่ ตกลงพาพาไปเที่ยว
สิพาไปหรือสิพากลับบ่าย
ไม่ได้อยากไปจักเดียวบ่ลูก อ๋อเก่งหัว
จะเขียนตัวยังมันนี่ลูก จะเขียนตัวยังมันนี่ ก็เขียนคิดได้แต่แม่บอกให้ขีดจืดตรงให้ขีดตรงกลางก็ขีดตรงเข่า
เอาบ่อยากไปใช้เฮาเมื่อยว่ะ
ข้างก่อน เขียนตัว B บ่คือตัวตัว E
เอ บี
ตัว A บ่ลูก
อี บี บ้านหนู
รู้สึกผิดเลยบัดนี้สิพาไปกัน
อืม
ไปพ้น
อืม
ไปข้างในลูก
ไปทางนี้
ไปซื้อปิ้งไก่กัน
อืม
บ่ไปบ่ใช่นั่นนะ
บ่ไปบ่อันเทพ
ไปบ่กรุงเทพลูก
ว่าชื่อเรา
ทำไม
ให้น้องกินได้ลูกให้น้องกินได้ลูก
เขาทำไม
กินได้
เขามี
ให้น้องให้น้อง
มีแต่เรียนบัดนะ
เรียนบด โอ้แม่สิให้ดาดาดอกจ้ะมื้อนี้แม่สิบ่
มื้อนี้
เอาไปเอาไปมาไม่
มื้อนี้
แม่น่ะไม่จะเอาเงินให้ลูกไม่เอี่ยว
อยากไปกูลูกบ้าน อื
อื
เอออัน
ม
ม
อันนี้บ่บ่อยากไปไทยนะ แม่ให้เงินน้อยเดียวนี่ โอ้ อาย
พอดี
ตายแล้วป้าลุงเอ้ย
อายสิวันนี้ บ่มีสิทธิ์หามมันนะบัดนี้
เอาเงินหน่อยให้กระเว้าบาดนี้
แม่ไม่จะให้นิดเดียวสิ
ให้มีตู้ให้ลายรายมื้อน่ะลายร้อยอยู่
ไปตู้วันให้สองร้อยพูแล้วก็ให้น้องจินี่สามร้อย แล้วก็เจ้าประโยชน์ใช้หันบัดมันไปกินเงินเจ้าบาดเรียนบ่ได้บาดแม่ก็ว่าย้าแม่ว่า
กินหน่อยๆก็บ่ได้ยอมเลยเว้ย
นั่นเนาะวิวแม่ว่าเศร้าๆแม่ว่าเอาคือเงินไปซื้อขนมกินดีกว่าแม่ว่าหั่นน่ะสิได้นี่น่ะมาโรงเรียนก็ เสียเงินตอนเมื่อก็เสียเงินตอนมาก็เสียเงินว่ะ
เก็บทีละอันลูก เก็บทีละอันลูก
แม่นบ่ดอก
โอ้ยใบลูก
อืม
ต้องไปซื้อเมตามินเป็นกระปุกอันเป็นหมักอันเยลลี่หมักไหม้นะ
เจนตีนะ
อืมเป็นเยลลี่หมักไหม้เมตามินนะใบ มันกินเป็นโพดนี่
อืมอืมเอ้ยก็บ่กินอ้างน้องได้ดอก
มันก็กินกัน
เดี๋ยวไปเบิ่งแนวยังกินได้นี่
ต้องเป็นเยลลี่อันผลไม้นี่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 ลูกอยังน้ำมึงแม่นี่
เออ เด้อเด้อเด้อ
เอ้ยมันสิยอมได้หน่อยๆนี่ก็ได้เอาลูก
เฮ้ย
เขาหามันมากระติงเขาอีก
ว่านี่ก็ แม่ไอ้เตอร์กินบุญไง ตีปากแม่ไอ้เตอร์ว่าไฟสะนะ ว่าเนาะคือจับกล้องจับกล้องสีดาวดีนะ
อาจารย์นะ อาจารย์นะ
ลิ้นลิ้นใส่เสือเขียวมัน
แม่อาจารย์นะ
เขียวบ่ โดยดอก
คืออยากขึ้นมาแต่ไกลแท้ดิ
อาจารย์คือดื้อใช่ไหม
เนาะ บ่แม่นไอ้ต้าน้องน้องเจนตีแม่ไอ้ต้าลูก
ไม่บอก
เยลลี่กระปุก
อืม
อ๋อยัง
เดี๋ยวเจ้าอย่าตีแม่ตาไหมเจ้าอย่าให้ยันเด้อเด้อ
เอ้า อืม
จักแม่นกินได้เนาะ
ไปไปไป
ได้บ่ลงไปเอาบ่
ไปหาวิตามินให้นางกินก่อน
ขอ ขอ ลงเนี่ย
ไปไปลงไป
ไปซะไปซะไป
ขอลงเนี่ย
เออเออไปไปไป
ใส่เกิบบ่ลงก็อย่าเร็วแม่ไม่ได้ลง
มาเลยนะ
มา
ไปลงแล้วไปไปไป
ไปได้ไปไป
เขาใส่เกือบก่อน
ไปไปไป
ไปเรื่องเอาแล้ว
โอ้ยฝ่าลุงเลย แม่ว่าให้ใช้เกิบสีชมพูแม่แต่งแม่ให้ได้มื้อเช้านี่ ยังบ่เอาอยู่มันเปื้อนนี่เห็นบ่มันเปื้อนรถพอนี่ มาดู ตัวอะไรที่แม่แต่งแม่ให้เจ้าก็เอามาดูว่ามีคิดดิเออเจ้ามาใส่รมพี่อะ อย่าถูออกมันถือวงไม่อ้วนนั่งได้ฮะ ฮานเปื้อนเลยถือกดเจ้าของนั่งได้ฮะ ไปเอาทิชชู่เช็ดดู ไปเดี๋ยวถูมือดู ยามาหรอกเราจะเอาทิชชู่เช็ดเด้อมือเด้อชู่เปียกน้องเช็ดเด้อ มันท่านได้เปิดเทอมดูท่านได้ใช้ชุดนักเรียนนะกับพ่อใช้อะไรเกือบนี่ โอเคออกมา นั่งรถได้ดู
คิดตรงพ่อพ่อ
เอ้ยส่งตึกส่งเพื่อนเอาไปจ้า ไป
พ่อพ่อไม่พอเนี่ย
อยู่ไหนแล้วจ้ะ อย่าพอของน้ำจ้ะโอ้ยเจ็บจมูกเพื่อเป็นบัดพี่น้องเอ้ย เซเว่น แล้ว เฮ้ย นาวิวยาสีฟันนี่ก็มี อะไร
ได้
พี่พี่งานรอกันนี่
ได้
พูดของนิดหน่อยทำไมก่อน พอเตียงเขาใช้อันจะขอน้ำจะหาน้ำ
ลงแล้ว
อืม
เอานี่เนาะให้มันเนาะ มันเคี่ยวนี่นะ
อืม ได้นอนนี่วะ หวานเนาะ
มันหวานเกินเอาแบบเป็นหมากไหม้นะ
เปล่าอ่ะ
นี่เป็นกระปุกเนาะ
อืม
กระปุกเป็นแบบว่า
นี่เป็นของผู้ใหญ่เนาะ
บ่นะมัน
เฮ้ย
มันกับพ่อมันได้ใบเว้ย
จ้ะ
นี่ต้องเอาแบบนี้ให้มันกิน เพราะใครกลัวมันไปกินน้ำอีบิวนะ อืม อันนี้มันสีแข็งหยาบๆแน่
เออนี่แหละ
บอมันเห็ดปลุดปลุดออกอันนี้ ต้องเอาอ่อนๆแล้วๆเท่านั้น
มันมือเพอกับกันเลย
นะ
ฝรั่งอะไร
บอมันมีความจับมันก็อ่อน
ยังสารได้ตัวมีได้ว่ามีกันเนี้ยเนาะ
อันนี้เลย
กูได้ว่าชี
หมากไหมนี่ แกงอ่ะลูกอมเนาะ
ชีชีนะ แข็งว่า
แกง
อีดานะยังดู
นี่นี่ย่างนี่
มี
ย่างนี่
มี
อ่อนนี่นะ
อ๋อเนื้อแต่หุบมี
บอมันเป็น
สตอเด้มีสตอสตรอเบอรี่ได้กะอันนั้นแอปเปิ้ลเขียวเขียว
แอปเปิลเขียว
ไอ้ อืม
เอายังลูก
สิบห้าพัน
อืมขนมลูก เอาไหม
เอานมเอาลูกเอาแม่นมเจ้านะ บ่นะ เอาเจ้าเคยกินได้ลูก
นี่
เออนมเจ้าแม่บ่ได้มาเจ้าถือเอาเลย ซื้อเอาแพ็คนึง
เอากันเอาหนึ่งเอา
แต่จกปากจะให้ยังกินนี่นะแม่เห็นอยู่ จะเช็ดเกือบ แล้วล้างมือเด้อเด้อ
เอา เอาแค่นี้ แค่นี้ไว้
อันนี้ได้หรอไหมสีเหลืองได้มาว่าสีชม
แล้วก็ ไป กินนั่นน่ะ
มันชมหรอ ไม่พอ
เอาให้ ให้พอมีเฮงเอาจากความ
แต่ความนี้ลูกสาวนี่ให้พอมีแห้ง
เออมีเฮงบ่
พอมีแห้ง
มีไข่ที่ลูกไข่ดิ ข้าวแล้ว
อืม
เอาพี่เอาพี่ เอาน้ำก่อนเอาเอาซาลาเปาเอาซาลาเปา น้ำน้ำ เอาเข้าไปเอาน้ำ
อืม เธอเนี่ย นี่เชยไม่อบกรอบอบแห้งบ่ เซเว่นลาวเด้อนี่เด้อดิเชโน ชนนั่นได้ชนยัง นี่นะอันนี้นี่โอ้แบบนี้ชื่อนมแอนดี้มาไว้กัน แสนเก้าสิบ
เป็นช่องบ่
อืม
เอาช่องเอาช่อง
อืม จึงเจ้าคักแค่เจน
อ่า
ชิพันชิพันนะ <laughs> ชิพันชิพันนะ
อ่าอ่า
<laughs> เอาละอ่านว่าชิพันชิพันนะ
อันนี้แหละไว้เห็นเห็นพวกเวียดกินเนาะ
เออเด้เด้เออ
ในคลิปมาเลยไข่นกเด้
ของจีนเด้
ไข่นกกระทาเลย
<laughs>
ว่าเห็ดกินในเวลากินข้าวอะไรเนาะ
นี่มีอย่างนี้
ฉีกแล้วก็ กินเลย
จะกรอบอ๋อไปจะกินเนาะ
เนาะ อันนี้ของเวียด
อืม ในน้ำมันมะนาว
ปีกเกาะปีกไก่
เออ อันนี้เราสะพายจีนเรากินนะเราลองเบิ่งนะ
ปีกไก่
โอ้ยหนาว อีหล่ายังโด
แม่ตำหัวยังอ่ะแม่ตำแม่เอาจีน้องตำหัวเขาหน่อย
ไม่อ้วนบ่เห็นดอก เอาสีเขียวเนี่ย สีฟ้านะ สีเขียวก็ได้สีเขียวบ่เลย
มาอาจารย์ ต้องไปจุดก่อน
เอากระบอกน้ำจิ้มมาหนูเอากินแค่ขนมมาจิ้ว ไป พอบ่นี่ พอบ่ลูก มีว่าเราไปเสร็จนี่ตะเล่นประเภทมันก็มากินอยู่เลยเจนะ เอาตัวประเภทนะ สีเหลืองน้ำประเภทแต่ก็ สีเหลืองสีเหลืองเอาถุง
อันนี้เหรอ
อืม
ที่ทบนอน
เหลืองโอเคอ่ะ
บอกว่าตอนนี้
อืม
แต่มันกาวแพนนี่แหละนะเห็ดอันกาวโห
อืมอ่า ปลาไข่ลูกใส่หม่องกาแล้วก็เลือบดิ
ไหมกาวปีนกัน
อ่าแปดพัน
อืม
อยู่อยู่ที่เซเว่น
<laughs>
อยู่คน
ไปไปลูก
จะบอกบ่
จะจะไปลูกไป ไปมานี่ไป
ที่มาอย่าเป็นพันมันมันมัน
เอาแล้วไปซื้อเอาไหมยังสิซื้ออยู่ยังยังสิแวะอยู่ นายสิฟันได้บดบ่ พูดน่ะอะไรสีฟันดูพูดพูดพูด พูดทั้งนั้นบ่เอาอันนี้ นู่ นู่พูดยาสีฟันดู นี่นี่ทั้งตลาดจ้ะนี่ นี่นะนี่ทั้งหัวจ้ะนี่ มีสีม่วงสีแดงสีส้ม มาเกี้ยงได้ลูกเอามาเกี้ยงบ่
เกี่ยงเสีย
มาเกี้ยงภาษาอังกฤษว่าหยัง
มาเกี่ยงอ้อเด็
สีม่วง
เพิ่มสีเหลืองเย็นสีเหลืองอ้อเล็ก
ไป อืม มีหลอดน้อยกับหลอดใหญ่เลยพี่เอาตัวน้อยแล้วตัวใหญ่ลูก ภาษาม่วงบ่
นี่ผมผู้ใจบ่เป็นบ่ผมผู้ใจว่าไหม
อืม เนี่ยตัวรุ่มมือมีของเล็กน้อยเลยบิว
อื
บิว
มยัง
ยาชี
เขียวมี ตอนเขียวมีแบบแปลง
ยาสีฟัน
อืม
เอาตัวใหญ่บ่เอาสีม่วงบ่ลูก
ยาสีม่วงตัวใหญ่
ปะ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 
ไป
ได้ลูกพอละ
สีฟันเนาะ
เดี๋ยวมัน
คน สอง
เอาว่า
สอง สองบ่
ได้ลูก เมื่อเราเปล่าลูกเนาะ เด้ เพื่อนบ่ยังบ่
มีไปล้างมือไปแล้ว ของน้ำไปแล้ว
งามเลย ล้างมือยัง
ล้างมือมันแหละ
ขนม
เห็นยัง
บายบายเกิบพื้นเกิบมัน มันปัดขี้ดินปัดขี้ตมบ่
ล้างมือก่อนไปปะ
ไปลูกไปล้างมือถาพ่อไป
ล้างมือหาไปพอ
ไปลูกไปเชื้อโรคเลยค่ะไป ฮะ ไปเลยไปเลย เย็นดิ โอ้ยเซเว่นอีเลฟเว่น เฮ้ ฮะ ไปไปไป
ไปกันเด้อ
ไปกันเลยไปกันเลยเป็นไปป้าแล้วบ่น่ะ พอไปป้าแล้วมั้ง ไปลูกรถได้ลูก เลยแต่เต้นไปแล้วบัดนี้ คอย <laughs> ดิว คอยลูก พาแม่แล้วกว่าโอ้กล้องใส่เพื่อนมันเตะมันเป็นเด่นแบบนี้ ไปลูก ฮะ ขึ้น เลยกันเลย เฮ้ย อุ้ยเช็ดในหนาลูกเช็ดชูเช็ดใน บิว เอาชูเช็ดในหนานะ
ดูดนะ
นี่ยังนี่
โอเค
ไปใส่ลูก
มันสิบตา แข็งมันบ่เจ็บบิว
ไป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 
หลายถุง
โอ้โห
เนี่ยลูกจะสั่งกินได้นะ
ใช่ใช่ใช่ของอีหลาเลยของอีหลาเลย ไปไปไปแม่
ใส่ถุงขยะไว้ลูก
แม่เสียหายไปไปของอีหลา
เอาสั่งมีเท่าไหร่นะใส่ถุงขยะลูกใส่ถุง
เนี่ย เนี่ย
ปลาเสร็จปลาโทร
แม่แม่แม่ของนี่นี่ของอีหลาอยู่นี่ สุดยอดเลยเลยเธอ
งาม
เอาลูกอ่ะเอานี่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 
เป็นตัวน้อยวะ
ให้น้องเจ้ามา
เนนดี ดีเป็นตัวน้อยวะ
อืม
อืมว่าสิบเทียงเจ้าแล้วมั้ง
บิว พังแม่ใช่ป่ะ อีหล่าอีดื้อเลิกเด้ออืมเป็นคนฮู้แมันบ่ อย่าเฮ็ดคือมื้อนั้นเด้อ มันหนีบคอเลย
นี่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 
มันได้เดือนเด้ โอเค
นะ แคบ
พี่น้องบริเพชรบ่ให้น้องหน่อยค่ะดึงให้น้องหน่อย
มันไปดูนั่นหนึ่ง
เนาะ อาสรุปอีดาอยากไปไสลูก
เอาไปอยากไปเอาอยากเมื่อพักผ่อนกับแม่กับพ่อ
อ้าวบาทนี่พ่อจะไปชื่อน้ำมาให้ไม่ตู้เลยลูก ไม่น้ำไม่ตู้เบิดเลย
แม่ให้น้องให้น้องเบิ้ลละแม่ให้น้องนะ
อ่ะลูกอ่ะ
แซ่บบ่ลูก อืม อาลาปะลุงไปก่อนมานุ่งอ่ะมา มันแย่งกันกินอยู่ปะลุงเอ้ยผู้
อ่ะนี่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 
คลิปนี้ขอจบไปก่อนเด้อพอกันคลิปหน้ามื้อนี้พอเตียงแม่ใบแม่อ้วนมาฮับน้องเจนนี่มาฮับเอ้ยวิวจากโรงเรียน
มันกับพ่อมันไหล น้อยๆกับ
เก่งหลาย
กินลูกเสื่องเสื่องไว้ลูกเสื่องไว้
โอเคสบายดีกันลูกสบายดีกันสบายดีงามบ๊ายบา
ไปดีไปดีก่อน
ย เจนสบายดีลูก เจ้าก็ดึงเอาเธอละน้อยเด้อลูก ดึงให้น้องด้วยล่ะน้องอบให้น้องอบไป อ่าโอเคบ๊ายบาย
ส่งให้น้องแล้วเบล ให้น้อง